สวัสดีค่ะเด็กๆคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะครูฝนจะมาเจาะลึกในเนื้อหาบทเรียนนะคะในหน่วยการเรียนรู้ที่สองเรื่องเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนและชุมชนหลังจากที่เราเนี่ยได้เรียนเก็บความรู้เกี่ยวกับเรื่องต่างๆไปแล้วนะคะคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวเราจะเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนกันแล้วเด็กๆพร้อมกันแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูผังสาระการเรียนรู้กันก่อนดีกว่าค่ะ นี่คือผังสาระการเรียนรู้นะคะเกี่ยวกับเรื่องเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนและชุมชน เรื่องที่หนึ่งนะคะที่เราจะมาเรียนกันก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับวิธีการสืบค้นเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนและชุมชน เรื่องที่สองนะคะเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนและชุมชน และเรื่องที่สามนะคะเราก็จะมาทบทวนนะคะเกี่ยวกับเรื่องการแสดงลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโรงเรียนชุมชนโดยใช้เส้นเวลา เด็กๆพร้อมที่จะเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนเกี่ยวกับเรื่องเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนและชุมชนกันแล้วหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาบทเรียนกันเลยดีกว่าค่ะ หนึ่งนะคะวิธีการสืบค้นเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนและชุมชน โรงเรียนและชุมชนนะคะถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้สำคัญสำหรับนักเรียนทุกคน ซึ่งแต่ละโรงเรียนแต่ละชุมชนนะคะต่างมีประวัติความเป็นมาและเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นเนี่ยแตกต่างกันออกไป การสืบค้นเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาและเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนและชุมชนของตนนะคะสามารถทำได้โดยใช้ขั้นตอนการสืบค้นมีอะไรบ้างเด็กๆยังจำเนื้อหาบทเรียนกันได้อยู่หรือเปล่าเอ่ย อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ขั้นที่หนึ่งนะคะก็คือตั้งคำถามเพื่อสืบค้นเรื่องราวเกี่ยวกับเหตุการณ์สำคัญที่สงสัยสนใจใคร่เรียนรู้ตัวอย่างเช่น เหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนนะคะเราอยากจะรู้เกี่ยวกับเรื่องโรงเรียนเนี่ยของเราเนี่ยมีประวัติความเป็นมาอย่างไรโรงเรียนตั้งขึ้นเมื่อไหร่นะคะเพราะเหตุใดจึงตั้งขึ้นในบริเวณนี้เมื่อตั้งขึ้นแล้วเนี่ยมีผลต่อชุมชนอย่างไร และสภาพของเรียนเมื่อเริ่มตั้งแล้วนะคะสืบมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรและเพราะเหตุใด นี่คือตัวอย่างนะคะการตั้งคำถามของโรงเรียน ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างเหตุการณ์สำคัญของชุมชนกันบ้างนะคะชื่อของชุมชนเนี่ยมีความเป็นมาอย่างไรชุมชนของเรานะคะมีการตั้งถิ่นฐานเมื่อไหร่และก็มีประวัติความเป็นมาอย่างไร เหตุการณ์สำคัญของชุมชนมีอะไรบ้างและประเพณีที่สำคัญของชุมชน รวมไปถึงเอกลักษณ์เฉพาะของชุมชนคือประเพณีใดมีความหมายเป็นอย่างไรนี่คือตัวอย่างนะคะการตั้งคำถามเหตุการณ์สำคัญของชุมชนค่ะ การตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องที่อยากรู้ให้ชัดเจนนะคะจะช่วยให้นักเรียนเห็นแนวทางการสืบค้นนะคะให้ตรงกับประเด็นที่ต้องการ ขั้นที่สองนะคะ เสาะหาแหล่งข้อมูลและรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้อง เมื่อเราเนี่ยกำหนดประเด็นคำถามที่น่าสนใจได้แล้ว ขั้นตอนต่อไปนะคะ นั่นก็คือการสืบค้นว่าข้อมูลที่ต้องการสืบค้นเนี่ยอยู่ที่ใด มีหนังสือที่มีเนื้อหานะคะ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เราสนใจอยู่ที่ใด หลักฐานอื่นๆ เช่น ภาพถ่าย แผนที่ ข้อมูลสถิติ จดหมาย บันทึก เอกสารทางราชการอยู่ที่ใดบ้าง มีบุคคลใดที่เราเนี่ยจะสอบถามได้ ซึ่งสถานที่ที่สำคัญที่เกี่ยวข้องกับชุมชนเนี่ยมีอยู่ที่ใดนะคะ คำถามพวกนี้นะคะก็จะช่วยให้เรานะคะ พบแหล่งข้อมูลที่ต้องการได้ ต่อไปค่ะ นี่คือรูปภาพตัวอย่างนะคะ หนังสือเกี่ยวกับชุมชนที่ใช้เป็นข้อมูลในการสืบค้นเรื่องราวของชุมชน ขั้นที่สามนะคะ ก็คือเรื่องราวที่ค้นพบได้นะคะ เป็นขั้นตอนการสรุปนะคะ ข้อมูลที่รวบรวมได้จากแหล่งข้อมูลต่างๆ โดยทำการเรียบเรียงลำดับเหตุการณ์ก่อนหลังเป็นเส้นเวลาเพื่ออะไรคะเด็กๆคะ อ่า เพื่อให้เราเข้าใจเหตุการณ์สำคัญได้ชัดเจนขึ้น ต่อไปค่ะ ขั้นที่สี่นะคะ ก็จะเป็นขั้นสุดท้ายและท้ายที่สุดแล้วนะคะ นั่นก็คือการนำเสนอเรื่องราวให้น่าสนใจ และก็น่าเชื่อถือ หลังจากที่เรารวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้อง และเรียบเรียงเรื่องราวให้สัมพันธ์ต่อเนื่องกันแล้ว จึงนำเสนอข้อมูลนะคะ ในรูปแบบต่างๆ ให้น่าสนใจ และก็น่าเชื่อถือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเขียนรายงาน การเล่าเรื่อง การแสดงนิทรรศการนะคะ ประกอบภาพถ่ายหรือสิ่งของเครื่องใช้ของชุมชนนะคะ การแสดงเรื่องราวโดยใช้เส้นเวลา และนี่ก็คือรูปภาพตัวอย่างนะคะ การนำเสนอข้อมูลที่สืบค้นโดยการเล่าเรื่องค่ะ ต่อไปค่ะเด็กๆคะเดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาบทเรียนเกี่ยวกับเรื่องเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนและชุมชนกันบ้างนะคะ การสืบค้นเหตุการณ์สำคัญต่างๆในโรงเรียนและชุมชนเนี่ยจะทำให้นักเรียนนะคะ เข้าใจเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยที่เกิดขึ้นในโรงเรียนและชุมชนได้ การเรียบเรียงเรื่องราวตามลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนและหลัง ก็จะทำให้เห็นถึงความต่อเนื่องของเหตุการณ์ ในการสืบค้นเหตุการณ์สำคัญในโรงเรียนและชุมชนเนี่ยนักเรียนต้องรวบรวมข้อมูล และก็เรียงลำดับเหตุการณ์สำคัญที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่ได้ตั้งคำถามเอาไว้นะคะ และเรียงลำดับเหตุการณ์นั้นให้สัมพันธ์กัน ต่อไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องเกี่ยวกับการแสดงลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโรงเรียนและชุมชนนะคะโดยใช้เส้นเวลากัน การลำดับเหตุการณ์สำคัญในโรงเรียนนะคะโดยใช้เส้นเวลานะคะเราเริ่มต้นเมื่อพศสองพันห้าร้อยสามสิบหรือคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ดนะคะโรงเรียนเนี่ยก็เริ่มก่อตั้งขึ้นเป็นปีแรกนะคะมีครูห้าคนมีนักเรียนนะคะแปดสิบคน จนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะคะจนถึงปัจจุบันนะคะก็คือพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามหรือคศสองพันสิบนะคะก็จะมีการสร้างสระว่ายน้ำขึ้นนะคะภายในโรงเรียนนี่คือการเปลี่ยนแปลงนะคะโดยใช้เส้นเวลาลำดับพศแล้วก็คศนะคะเดี๋ยวในชั่วโมงเรียนครูฝนจะมาอธิบายนะคะให้กับเด็กอีกครั้งหนึ่ง ต่อไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่าง การลำดับเหตุการณ์สำคัญในชุมชนโดยใช้เส้นเวลากันบ้างเริ่มต้นพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะคะหรือคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปดชุมชนนะคะก็มีการเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านคนใหม่จนไปเรื่อยๆๆๆนะคะจนถึงปัจจุบันนะคะก็คือพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามหรือคศสองพันสิบก็มีการสร้างห้างสรรพสินค้าและหอพักในชุมชนนะคะ นี่คือตัวอย่าง การลำดับเหตุการณ์สำคัญไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนหรือชุมชน เอาละค่ะเด็กๆคะก่อนจะจากกันไปนะคะครูฝนขอฝากแบบฝึกหัดนะคะในหนังสือเรียนในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะอยู่ในหน้าที่สองร้อยสิบสามข้อที่สามใหญ่นะคะ อ่ะหน้าที่สองร้อยสิบสามนะคะคำชี้แจงข้อที่สามใหญ่นะคะเขาให้นักเรียนสรุปขั้นตอนการสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนและชุมชนนะคะโดยนำหมายเลขหนึ่งถึงสี่นะคะเขียนเติมลงใน ช่องห้าเหลี่ยมนะคะตามลำดับขั้นตอนที่เกิดขึ้น และหลังนะคะเกิดขึ้นก่อนไปหาเกิดขึ้นทีหลังนะคะมีทั้งหมดสี่ข้อด้วยกันง่ายมากไม่ยากเลยและที่สำคัญเราเพิ่งจะเรียนผ่านกันไปมาเมื่อสักครู่นี้เองใช่ไหมคะเด็กๆคะ สำหรับวันนี้ครูฝนก็ไม่มีอะไรมากก็ต้องขอตัวลาเด็กๆไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะเด็กๆคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย